คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมมาเจอกันนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้เดี๋ยวจัดตามคำขอไม่ใช่นะครับทุกคนก็ประมาณว่าไม่ได้ขอมานะครับทุกคนแต่ก็เขาบอกมาว่าประมาณว่าโจรสลัด PG มาดีค่ะแอดอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนทุน300เขาได้มา 3,800 นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแอดจะเป็นยังไงนะครับทุกคนก็กัปตันบัตตี้ค่าหัวของขับกัปตันนั่นเองนะครับทุกคนอยู่ในค่าย PG เนาะหรือว่า เกมโจรสลัดนั่นเองนะครับทุกคนใช่สลัดเดียวกันไหมเนี่ยน่าจะใช่แหละเนาะเอา bet 5ไปก่อนแล้วกัน ทุน300ได้ 3,800 โอ้โหกี่เท่าน่ะ10เท่าก็ 3,000 ประมาณ10กว่าเท่าจริงๆด้วยโอ้โหเยอะอยู่นะของทุนเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเกมหน้าแอดก็จะจัดให้อีกนะครับทุกคนก็มีขอมาอยู่ประมาณ 2-3 เกมอ่ะเนาะ มาไหมเอ่ย โอเคไม่เข้า ไม่มาไปครับ ใช่เกมนี้ไหมเอ่ยที่บอกนะครับว่าเกมโจรสลัดหรือเปล่าหรือว่าเป็นเกม อันนั้นอีกเกมหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงนะ เอาทุกคนลุ้น scatter อีกแล้ว ผมไม่มาเลย วันนี้แอดเล่นไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะ แต่ละเกม แป๊บๆเองนะครับทุกคนมืดแล้วก็จะผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ ไวมากเลย โอ้โห ว้าวรัวๆฟรีฟรีรัวๆเลยอ่ะ สงสัยจะต้องเปิดโทโบกดไปเลยแล้วกันโอ้กดไม่ได้แล้วโอ้โหเลย นิดเดียวเองโอ้โหเลยอีกแล้วโอ้โหเอ้าเข้าอยู่ เข้าอยู่ทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปครับ ขอแบบไหลๆได้ไหม ต้องดูจากหน้าลายด้วยนะครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นโอ้โหสวยครับดอกนี้390โอ้โหถ้าเคมาอีกนี่รู้เรื่อง รางวัลเมกะไปที่397ครับ ตัวแพงมานี่สุดจัดเลยนะบอกก่อน อ้าวมาดอกเดียวก็หายไปเลยทีนี้ โอ้โหหน้าลายเกิดอะไรขึ้น โอ้โหได้แค่นี้ ทุกคน เงินรางวัลรวมไปที่415ครับ สงสัยแอดจะไม่เท่ากันแล้วมั้งเนี่ยเอ้ากดไปดิโอ้กดไม่ได้ลืมไป มาอีกไหมมาอีกไหม ขอติดๆเลยได้ไหม ไม่มานะครับ ทุน300นี่ไม่แน่ใจว่า FC คนที่ขอแอดมาหรือว่าผู้ติดตามแอดเนี่ย เล่น bet อะไรเอ่ย แอดเล่น bet 5อยู่เลยนะ มีต่อไหมเอ่ยเข็มทิศมาไหมอ่ะเอาเฮ้ยค้างเฉยเลย ไม่มา ค้างทำไมเนี่ย bet 10เลยแล้วกัน มาครับ สวยครับทุกคน215เฮ้ยมา bet 10เฉย โอเค รางวัลก้อนโตไปอีก255ครับผม เอาแล้วไง เอาแล้วไง scatter มา bet 10ต่อเนื่องเลยนะครับทุกคนมา ว่าแล้วหน้าลายมันค่อนข้างที่จะแบบ รู้สึกว่าเหมือนจะแบบให้เราอยู่อะนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าลายจะมาไหมครับ bet 10ต้องเป็นหน้าลายหนักๆนะ โหโจรสลัดไม่มาอีกเหรอ โอ้โห น่าจะกระปิบกระปอย <laughs> ดูแล้ว เนี่ยได้แบบเนี้ย นั่นไงจริงด้วย โอ้โหสวยครับทุกคนดอกนี้โอ้โหสวย เคต่อนะครับทุกคน จัดไป เอมาไหมเอ่ยไม่มานะครับทุกคน รางวัลก้อนโตไปอีก282 โอเคก็สวยงามพระราม8นะครับทุกคนเงินรางวัลรวมไปที่444ครับผมโหเลขแบบว่าสวยมากๆแอดบอกแล้วว่ารอบที่แล้วนะครับแอดให้ว่าต้องมีเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลออกจริงๆด้วยโอ้งงเลยไม่เบิ้ลก็ตองเลยแอดบอกอย่างเงี้ย เหมือนรู้อะไรจริงๆเลยฮะแต่ว่าแอดตื่นมาเล่นไม่ทันแล้วนะครับทุกคนก็มีเห็นบอกว่าให้เล่นในออนไลน์ได้นะครับแอดก็ยังไม่ได้เล่น <laughs> สุดท้ายออกจริงๆด้วยนะครับ ถ้าไป bet 20จะได้ไหมหรือว่าให้ bet 10สักพักหนึ่งก่อนให้มันมีกำไรได้มากกว่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ A มาโอ้ A มาช่องแรกหมดเลย โอเคไหลไหม ไม่ไหล อ่ะ เพิ่ม bet นะทุกคน จะโอ้ยไม่เอา30เอา bet 20นะครับผมไปครับ อุ้ยล่วงล่วง bet 20ล่วง A มาก่อน แล้วก็ K ต่ออีกไม่มีต่อแล้วแหละ เกือบ เอาดิ scatter มา bet ใหม่ๆหน่อย <laughs> แต่จริงๆนี่300ได้ 1,200 นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ4เท่าของ bet แล้วนะทุกคน แต่แอดก็อยากรู้ว่ามันจะได้เหมือนที่ FC ได้หรือเปล่าเนาะโหทุกคน โอ๊ย scatter ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย เบา โอ้โหไม่มานะครับไปครับ bet 20ยังหนักอยู่นะไม่กล้ามานะครับ เดี๋ยวให้ลุ้นอีกรอบหนึ่งก่อน สวยครับทุกคนตัว A มาไหม เอ้ยทำไมมันขาเอ้า scatter ลงเฉยเลย ค้างแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะ ทุกคน จะมีหน้าลายมาให้ไหมเนี่ยค้างขนาดนี้อุ้ยมี600แล้วเรียบร้อยครับทุกคน เอาเรื่อง มาแบบนี้เอาเรื่องคูณ15แล้วนะคูณ15แล้วนะ เอาดิไม่ยอมแพ้ FC แล้วมะ รางวัลไม่กลับไปที่ 1,800 ครับผม เดี๋ยวดูซิว่าจบนี่จะได้อะไรได้เท่าไหร่ยังไงนะครับจัดไป600 โอ้ my god มายังไงเนี่ยโหเกมนี้คือมันที่สุดของที่สุดเลยนะครับทุกคน624ครับ ขออีกดอกหนึ่งได้ไหม ดอกสุดท้ายนี่แหละ ไม่มานะครับทุกคนโอ้โหแค่นี้ก็เอาและแอดพอใจแล้วทุกคน ยอมนะครับอาจจะได้ไม่ถึง FC นะครับ FC บอกมาว่า 3,800 นะครับแต่แอดได้ไป 3,600 นั่นเองนะครับทุกคน โอเคก็พอเถอะนะกำไรอยู่ที่ 3,300 บาทนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ก็สุดจัดนะครับโจรสลัดบอกนะครับผมโจรสลัดแจกให้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณ FC นะครับที่ลองมาให้เล่นดูนะครับทุกคนมาดีจริงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดูกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนโอ้ยลืมไปนะครับผมเกมนี้นะครับเล่นอยู่ในช่วงเวลา 5:20 น.นะครับทุกคนอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับวันนี้จริงๆขาดทุนอยู่นะครับเพราะว่าเล่นเบ็ดหนักไปเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับทุกคนเอาเป็นว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกๆท่านเลยนะครับผมบายครับ